เอาคืน
คืนนี้ยังคืนที่ติ
คืนสิภาพไปนั่นแหละ
โอ้ยมาปวดสวงน้ำตัว เศร้า เศร้า โอ้ย เอาโลได้เอ้ยขั้นเจ้าว่าหนักหนู
ผู้ใดบ่ผู้ใดบ่ได้เบิ้งไรนี่ฉันเสียใจน้ำนะจ๊ะ
ไปอีก คืนให้โดลิก โอ้ยมาสวงน้ำเด้เนาะ จะไก่น้องเฮ็ดอีหยัง
เขาบอกเลยว่าให้เบิ้งไรนี่ให้เบิ้งไรนี่ไปเอื้อนกันเขามาเบิ้งเลยว่ามันเล่นแบบไหนมืออื่นเขา
ก็อย่าเล่นคักนะ
เขาบ่ลง
อีโกมึงมากกูลงก่อนเลย
มาวาง ที่บอกว่าเลิกว่าเลิก
เลิกกูเลิกกับมึงแล้ว อย่าเหตุกักนะ
เลิกว่าเลิก